สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาประกอบงานอลูโปรไฟล์นะครับ นี่นะครับ งานอลูโปรไฟล์นะครับ ที่ประกอบขึ้นงานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเฟรม แปดสิบคูณสี่สิบ นะครับ นี่นะครับ มีทั้ง สี่สิบ คูณสี่สิบ แปดสิบ สี่สิบ มีหมดนะครับ มีหมดทุกแบบนะครับ อันนี้เราก็กำลังขึ้นงานนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ นี่ประกอบไว้นะครับ ตัวนี้นี่คือเราตัดแล้วนะครับ นี่นะฮะ ตัดแล้วนะครับ ยังไม่ตัดก็มีนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเร่งประกอบส่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแพลตฟอร์มนะครับ จิกนะครับ แพลตฟอร์มนะครับ ของงานรถไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่านะครับ ก็ใช้ที่เยอะนะครับ อันนั้นบันไดไม่